เราได้บ่มเมล็ดมะกรูดไปได้ 9 วันแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้วยกันค่ะ นี่ค่ะเมล็ดมะกรูดของเราเนาะ ก็มีบางเมล็ดที่เริ่มงอกแล้วนะคะ มีรากสีขาวออกมา อันนี้งอกแล้วนะคะ อันนี้ก็งอกแล้ว สำหรับเมล็ดมะกรูดที่เราได้บ่มต่อนะคะ ตัวนี้ก็ยาวเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะต้นนี้นี่ยาวเยอะเลย สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเพาะเมล็ดมะกรูดค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดมะกรูดที่ตากแห้งแล้วเนาะ การเพาะนั้นก็ง่ายๆค่ะ เราก็จะเอามาแช่น้ำก่อนเนาะ เราก็เอาเมล็ดมะกรูดมาใส่ในกระป๋องพลาสติกนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำอุ่นลงไปนะคะ ถ้าอยู่เมืองหนาวใช้น้ำอุ่นก็ดีค่ะ ถ้าอยู่เมืองร้อนเนี่ยเราก็ใช้น้ำธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ เราจะทิ้งไว้1คืนค่ะ หลังจากที่เราเอาเมล็ดมะกรูดแช่น้ำไปได้1คืนค่ะ เราก็จะเอามาบ่มค่ะ ตอนนี้ก็เอาเมล็ดมะกรูดออกมาจากน้ำก่อนค่ะ ก็เอาใส่ในกระชอนนี้เนาะ เราจะบ่มในกล่องพลาสติกนี่ค่ะ ก็เป็นกล่องพลาสติกที่มีฝาปิด ก็ทำง่ายๆเนาะ เราก็เอากระดาษทิชชู่อเนกประสงค์นะคะ พับสัก 3-4 ชั้นนะคะ สามารถพับลงมาแบบนี้ได้เนาะ แล้วก็เอาวางไปตรงก้นของกล่องพลาสติก แล้วก็พรมน้ำตรงก้นให้ชุ่มค่ะ พรมน้ำด้านล่างก่อนนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดมะกรูด เอามาใส่ลงในกระดาษทิชชู่ แล้วก็กระจายให้ไปทั่วๆเสร็จแล้วแล้วก็พับกระดาษทิชชู่ส่วนด้านบนลงมาค่ะ ปิดเมล็ดเนาะ แล้วก็กดนิดหน่อยนะคะ ปิดเมล็ด แล้วก็พรมน้ำอีกครั้งหนึ่ง เราพรมน้ำพอชุ่มค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในที่อุ่นๆ เราก็ควรคอยเช็คทุก 2-3 วันค่ะ เผื่อเมล็ดงอกค่ะเราได้บ่มเมล็ดมะกรูดไปได้ 9 วันแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้วยกันค่ะ นี่ค่ะเมล็ดมะกรูดของเราเนาะ ก็มีบางเมล็ดที่เริ่มงอกแล้วนะคะ มีรากสีขาวออกมา อันนี้งอกแล้วนะคะ อันนี้ก็งอกแล้ว อันนี้ก็งอกแล้ว แต่ก็มีบางส่วนที่ยังไม่งอกนะคะ ส่วนเมล็ดที่ยังไม่งอกนี้เนาะ เราก็จะบ่มต่อไปค่ะ ส่วนเมล็ดที่งอกแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาเพาะในกระถางค่ะ เราก็จะเอาเมล็ดมะกรูดมาเพาะในกระถางพลาสติกนี้ค่ะ แล้วก็เอาดินใส่ลงไปเนาะ ดินนี้ที่เราใช้นะคะ ก็เป็นดินอเนกประสงค์ผสมกับเพอร์ไลท์ค่ะ คุณจะใช้ดินอะไรก็ได้ก็ขอให้มีการระบายน้ำได้ดีค่ะ เดี๋ยวเราเอาก้นกระถางกดดินนิดหน่อย ก็เหลือส่วนดินก็ประมาณสัก1นิ้วนะคะ เราก็เอาเมล็ดเพาะลงไปนะคะ แล้วก็เผื่อดินที่เราจะกลบบนเมล็ดเนาะ เราก็ เลือกเมล็ดที่งอกแล้วนะคะ อันนี้งอกแล้วเราก็เอามาวางในกระถางค่ะ อันนี้ก็งอกแล้วนะคะ เราเพาะหลายเมล็ดไม่เป็นไรค่ะ พอกล้าเขาโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราก็ค่อยมาแยกกล้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบเมล็ดค่ะ ก็มีความหนาประมาณ1เซนติเมตรค่ะ เท่านี้ก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เนาะเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เพื่อจะให้เมล็ดงอกไวแล้วก็ช่วยควบคุมความชื้นเนี่ยเราจะเอากระถางใส่ลงไปในถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มัดปากถุงไว้ค่ะ เราก็ยังมีเมล็ดที่งอกแล้วเหลืออยู่นะคะ ก็จะมาเพาะในกระถางที่2ค่ะ ก็เอาเมล็ดที่งอกแล้วมาใส่ลงไปในกระถางค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบให้มีความหนาประมาณ1เซนติเมตรค่ะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็เอาใส่ในถุงพลาสติกค่ะ สำหรับเมล็ดที่ยังไม่งอกนะคะ เราก็จะบ่มต่อเนาะ ถ้าเมล็ดแห้งเนี่ยเราจะพรมน้ำนิดหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เอาฝาปิดแล้วก็เก็บเอาไว้ในที่อุ่นๆค่ะ ตอนนี้ก็ได้9วันแล้วค่ะ เรามาดูเมล็ดมะกรูดที่เราเพาะลงในดินค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มงอกออกมานะคะ มีหลายต้นเลยหลายเมล็ดนะคะ อีกกระถางหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เริ่มงอกค่ะ พอเราเห็นเมล็ดมะกรูดงอกแล้วนี่นะคะ เราก็เอาถุงพลาสติกออกค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็วางกระถางไว้ในที่มีแสงสว่างแล้วก็แสงแดด ตอนนี้ต้นกล้าเขาต้องการแสงสว่างแล้วก็แสงแดดในการเจริญเติบโตนะคะ สำหรับเมล็ดมะกรูดที่เราได้บ่มต่อนะคะ ตอนนี้ก็ยาวเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะ ต้นนี้นี่ยาวเยอะเลย เราก็จะเอามาเพาะในกล่องพลาสติกนี้ค่ะ อันนี้เราก็ได้เตรียมแล้วนะคะ เนื่องจากว่าต้นเขายาวแบบนี้เนาะ เราก็เอาปลูกลงในดินนะคะ ก็ให้ครึ่งหนึ่งโผล่มาจากดินค่ะ เราก็ง่ายๆทำเป็นหลุม แล้วก็เอากล้ามะกรูดใส่ลงไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาโตขึ้นเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆดันรากลงไปนะคะ แล้วก็ให้ข้างบนใบเลี้ยงโผล่ออกมาค่ะ ก็มีหลายต้นเลยนะคะ อันนี้ก็โตนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหลุม แล้วก็เอาดินกลบ ให้ข้างบนโผล่ขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ต้นนี้ก็ยาวเยอะเหมือนกันค่ะ ทำหลุมใหญ่หน่อย แล้วก็เอารากใส่ลงไปหลังจากที่เราเอาเมล็ดมะกรูดเพาะลงดินแล้วเนาะ เราก็รดน้ำค่ะ แล้วก็รดพอชุ่มค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็เอากล่องพลาสติกนี้มาใส่ในถุงพลาสติกนี้ค่ะ ก็ช่วยควบคุมความชื้นแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิ เราทำแบบนี้เนี่ยเมล็ดมะกรูดเราก็จะได้งอกไวๆค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากไว้นิดนึงค่ะ ในการเพาะเมล็ดมะกรูดนั้นอาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะคะ อย่าง2กระถางที่เราเพิ่งเพาะไปเนาะก็งอกได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราเลี้ยงดูเข้าไปประมาณ2เดือนก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราเพาะได้ประมาณ2เดือนแล้วค่ะ ก็งอกได้ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เลี้ยงดูเข้าไปเรื่อยๆนะคะ พอช่วงอากาศดีขึ้นเนี่ยเราก็เอาไปไว้ข้างนอกหรือในกรีนเฮาส์ได้ค่ะ ถ้าคุณสนใจจะเพาะเมล็ดมะกรูดก็ลองดูค่ะ เพาะไม่ยากค่ะ ลองบ่มเมล็ดก่อนนะคะ ก็จะงอกง่ายๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป ขอบคุณค่ะ